ก็วันนี้ มาครับต้องมา
อืม
นี่ เจอตัวจริงแล้วป้าอ้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาซื้อบอนที่นี่ แนะนำหน่อยครับ มีพันธุ์อะไรบ้าง
ตอนนี้ของป้าอ้อยก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันหมดแล้ว แต่ก็จะมีนี่
ไหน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 
มีต้น อันนี้เขาเรียกว่าพญาพันวังนี่มีลูก
พญาพันวัง
มีลูกค้าท่ามอยู่ป้าอ้อยก็เพิ่งจะมาทำให้เขาดูนี้
อ้าว
แล้วก็เป็นบอนซี่
อืม
ที่ว่าไปขุดมาจากดินแล้วมันมีหัว
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไปขุดมาเลยใช่ไหมครับ
ป้าอ้อยก็ ใช่ขุดในดินนี่ไงเนี่ยมันจะมีหัวแบบเนี้ยเขาจะชอบกันมากกว่าดีกว่าไอ้แบบบอนที่ว่าไปผ่าไงมันจะไม่ค่อยนั่นนี่เห็นไหมของป้าอ้อยมีหัวทุกอัน
อ๋อ อืมโอ้โห เหมือนเหมือนหัวเผือกเลยอ่ะ
ใช่ประมาณนี้ของป้าอ้อยอาจจะค่ายแบบนี้ไงถึงได้ค่ายดีตอนนี้ไม่มีแล้วไปขุดตามดินตามกระสอบ นี่ที่ปลูกในกระสอบอะหืมดแล้วไม่มีแล้ว
อ ม อย่างนี้มันจะดีกว่า มันจะ มันจะทำไม มันจะทนกว่าหรือว่าไง
มันมันก็ดีกว่าไงถ้าคนเข้าไปจำนวนเข้าก็ไปผ้าเนี่ยโอ้แบบเนี้ยเขาทำได้เป็นร้อยชิ้นนะจ๊ะ
มัน อืม อ๋อ
แต่เข้าป้าอ้อยไม่หรอกป้าอ้อยแยกนอกแล้วก็มาลงอย่างนี้
ใครอยากไปผ่าก็ไปผ่ากันเองนะ
ใช่ แล้วนี่ก็คือทำบอนฟอร์มกอแบบนี้แหละ
โอ้โห
พอไปป้าจุกแล้วมันก็จะได้เป็นกอใหญ่นี่เห็นไหมลองดูนี่นี่กอใหญ่
เออ โหแดง แดงดีจังเลย
อ่ะอันนี้ก็กอใหญ่นี่ อันนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยก็จะอันนี้เขาเรียกบอนฟอร์มกอที่คนที่ป้าอ้อยค่ายดี
อืม อันอุ้ยอันนี้ อันนี้อันนี้ก็สวยน่ารักดีเนี่ย พันธุ์อะไรเนี่ย
ฮะอันนี้โอ้โหป้าอ้อยก็ไม่รู้
เหรอเอ้ยแต่อันนี้สวยนะเนี่ย เหมือนหัวใจเลย
อืม
เออ
ไม่รู้เหมือนกันละตอนนั้นเอฟมาก็จะทำบอนฟอร์มกอค่ายหมดแล้ว
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ย
ตัวนี้ก็แจกนะครับ ถ้าใครจะเอาไป เอาไปเอาไปเลย
อันนี้ห้องใครก็ไม่รู้มันมาอยู่ด้วย
อือหือ และอันนี้อ่ะ นี่เนี่ยเนี่ย นี่ผมชอบมากเลยเนี่ย
อันนั้นทุ่งเงินทุ่งทองหมดแล้วทำไว้เป็นร้อยหมดเลือกแค่นี้แหละ
ถุงเงินถุงทอง อา
เขาก็จอ่งไว้ ตอนเนี้ย ไม่ไม่ค่อยมีแล้วจ้ะ
ก็ วันนี้ เสร็จผมหนึ่งต้นนี่ ผมพามาดู
อืม เออ
<laughs> ถุงเงินถุงทอง
ไอ้ไอ้เปรี้ยว
เฮ้
อืมนั่นแหละสวยๆ
ไซส์นี้ เดี๋ยวกลับกรุงเทพด้วยกัน ไซส์นี้เลย
เต็มรถเปล่า
อืม ได้ พับเบาะได้
มี เอ่อมีแถมบอนข้างล่างไปด้วยนะ เห็นไหม
อืมได้มาแล้ว
นั่นแหละ จะ
ขอบคุณมากครับป้าอ้อยวันนี้ที่ให้มาเที่ยววันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวส่งให้